น้องเนเน่ค่ะ แม่ของหนูเป็นพยาบาลเขาคอยดูแลคนไข้อยู่บ้าน คุณแม่ดูแลหนูค่ะโตขึ้นหนูจะดูแลแม่ให้เหมือนที่คุณแม่ดูแลหนูหนูรักแม่มากนะคะเนเน่รักแม่ค่ะ แม่หนูชื่อแม่กบค่ะวันแม่ปีนี้หนูอยากบอกว่าหนูรักแม่มากๆค่ะมันนี่รักแม่กบนะคะ หนูอยากบอกแม่ไอซ์ว่าหนูรักแม่ไอซ์ที่สุดในโลกเลย ขอบคุณที่ดูแลหนู หนูรักแม่นะคะ แม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ แม่ของหนูชื่อแม่ใหม่คุณแม่คอยดูแลหนู หนูไปเที่ยวดูแลเมื่อหนูป่วยวันนี้หนูมีการมามอบให้แม่ แล้วหนูอยากบอกว่าหนูรักแม่ค่ะ I love you ดอกมะลิสองวันแม่ วันนี้ก็มีการ์ดมามอบให้แม่นะคะหนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่ที่สุดเลย ขอบคุณที่คอยดูแลหนู รักแม่ที่สุดค่ะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ แม่แมนคะวันนี้วันแม่ หนูยังเป็นเด็กเล็กหนูไม่มีเงินแต่หนูมีใจใหญ่ๆวันนี้ให้แม่ทั้งใจรักแม่นะคะรักแม่นานที่สุดเลย I love my mom. Happy, Happy Mother's Day. I love you. I love mommy. รักแม่ สวัสดีค่ะแม่เจ้าวันแม่ปีนี้หนูมีอะไรจะบอกแม่ค่ะหนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่ที่สุดเลย แม่บัวเจียวแม่บัวเจรักแม่บัวเจมีการบอกแม่บัวด้วยเจรักแม่บัวนะคะ เป็นแม่พาไปไปเที่ยวด้วยนะคะ I love you Happy Mother's Day แม่พึ่งครับ วันนี้เป็นวันแม่ มีการที่ชลบาสีมาให้แม่ ความรักของแม่ ยิ่งใหญ่หมดในโลกเลยชวนรักแม่พึ่งมากมากเลยครับชวนรักแม่พึ่งที่สุดเลยครับ บ๊ายบาย แม่ของโมกุลชื่อแม่บิวตื่นเช้ามา ทำกับข้าววันหยุดพาไปเที่ยวนี้โมกุลทำการ์ดมาให้แม่ อยากบอกแม่ว่าโมกุลรักแม่ครับรักแม่ที่สุดในโลกครับ
แม่อุ๋ยครับ ทุกวันนี้แม่ทำงานเหนื่อย เพื่อจะมีเงินให้หนูเรียนสูงๆมีขนมอร่อยอร่อยกินหนูยังตัวเล็กยังช่วยเหลือแม่ไม่ได้ แต่หนูสัญญาว่าโตขึ้นหนูจะคอยดูแลเหมือนกับที่แม่รักและดูแลหนูน้ำเหนือรักแม่ที่สุดเลย
หนูชื่ออโปครับหนูมีน้องชื่อว่าอาทิทุกวันจะท่องไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงหนูจะทำความดีให้การเป็นเด็กดีไม่ดื้อ ตามกันมาให้แม่ด้วยนะครับโกสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีคอยรักแม่ที่สุดในโลกครับ แม่ครับมังกรไม่ใช่เขาบอกนะแม่ขอบคุณที่ดูแลมังกรเห็นมังกรเรียนหนังสือมีของคิดมีเครื่องหมูอร่อยอร่อยผู้ใช้แค่ให้มังกรมาแม่กินนี้ผมก็บอกแม่ว่า เอาแม่ฟังไปเลย ไป ท่านี้มาแม่ไอ้เฟื่องคอยแล้วมาม่า อย่าไปบอกมาม่าว่าไปแล้วมาม่าที่สุดเลย แม่ตุ๊กตาคะความรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่ในทุกวันแม่จะตื่นเช้าเพื่อมาดูแลหนูทำกับข้าวรัดผมในวันแม่ปีนี้หนูมีการ์ดมอบให้แม่ค่ะ